สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมาเฮ็ดกับข้าวนะครับ ผัดกะเพราหมูนะครับ ครับ เอาน้ำมันใส่เรียบร้อยนะครับ พอน้ำมันเดือดนะครับ น้ำมันฮ้อน น้ำมันเดือด น้ำมันฮ้อนนะครับ มันเริ่มฮ้อนแล้วก็ใส่พริกแกงนะครับ ให้ตำเลยนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ พริกแกงเฮาก็มีหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ผิวใบมะกรูด เอ้ย ผิวมะกรูด แล้วหมูลงไป ผัดหมูสุกแล้วนะครับ เฮาก็อ่อนไฟหน่อยครับ เฮาสิปรุงนะครับ อ่อนไฟลงเพื่อเฮาสิปรุงนะครับ ปรุงเฮาก็มีครับ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว ด้วยผงนัวนะครับ ผงนัว ใส่ผงนัวลงไป ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ ผงนัว ใส่ผงนัวแล้วก็น้ำตาลนะครับ ครับ น้ำตาล ก็น้ำปลา ใส่หลายครับ เดี๋ยวสิเค็ม ปรุงแล้วเราเปิดไฟแฮงเลยนะครับ ไฟแฮงเลย ผมผัดกะเพราสูตรนี้ผมบ่ใส่น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยบ่ใส่ เริ่มเดือดแล้วนะครับ ผัดกะเพราผมสิมักแบบน้ำคลุกคลิก ผมสิเติมน้ำลงไปนำนะครับ ครับ เติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ ไปมักแบบผัดแห้งๆ ก็บ่ต้องใส่น้ำนะครับนะ ผมหมูสับไข่ดาว แต่ไข่ดาวผมทอดไปแล้ว ผมบ่ได้ถ่ายนะครับ ไข่ดาว ผัดเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่กะเพราของเรานะครับ กะเพราของเรานะครับ เด็ดแล้วก็ใส่เรียบร้อยนะครับ เด็ดแล้วก็ล้างเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ลงไป เรียบร้อยแล้วครับ ผัดกะเพราเฮาครับ น้ำขลุกขลิกจักหน่อยนะครับ มักกะเพราแบบน้ำขลุกขลิก บ่มักแบบแห้งๆ นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ผัดกะเพราหมูสับ ไข่ดาวนะครับ ทอดไว้แต่บ่ได้ถ่ายไว้ให้เบิ่งนะครับ ไข่ดาว